คุมมันจะได้ความชื้นเนาะ
ครับ
แต่เพิ่นหดดุ
ครับ
3-4 มื้อเพิ่นก็หด
ครับ
เพราะว่าเพิ่นใช้น้ำสปริงเกอร์หด
ครับ
แล้วมันจะเป็นอะไรแล้วเพิ่น
2 ปีติดลูกแล้วครับ
ปลูก ประมาณต้นปี62หรือว่าปลายปี61ประมาณนี้แหละ
ครับ
ประมาณนี้แหละเพิ่นปลูกนะ คือ
ก็มีต้นนี้แหละครับ
ต้นก็พอมี
ติดลูกได้ดีครับ
<laughs>
ลูก เริ่มใหญ่ ปีหน้าน่าจะได้เก็บแล้วครับ
จ้า ต้น
ต้นนี้เฉพาะต้นนี้
จะเป็นอะไรมีอยู่หาห้องต้นเพิ่นปลูกอย่างละเล็กละน้อยเพิ่นปลูก
ครับ
ผสมผสานอันนั้นไม่ได้นานให้มันมีเบิด
ครับ
อันแต่บักเขียบหัน7 เดือนกินหน่วยได้บักเขียบเขียบโซนนั่น ถามราชนานมาเนี่ยเราบอกให้ฟัง <laughs> หันนี่หันบ่ให้อยู่น้ำลูกนะ
อ๋อครับ
ซึ่งนำเรามาได้หันได้พอปีปันได
กับมะม่วงพันธุ์
มีลูกพันธุ์อันนี้3 ฤดู น้ำดอกไม้ก็มีเขียวเสวยมีพืช
อ๋อครับ ครับ
ปลูกไว้ให้มันมีซื่อๆดอกบ่ได้เม่นปันใด
หน้านี้ก็
มะม่วงหลายปี
มะม่วงหลายครับ
3 ฤดูนี่เป็นอยู่บัดปี
ครับ
นี่น้ำดอกไม้นี่ เอาแม่อยากกระเด็ดเอาแม่
น้ำฝน
เปรี้ยว
จัดการยังไงครับเรื่องเนี้ยหญ้าพวกนี้
เราก็ตัดแหละ
แล้วก็ตัด
ตัดหญ้าตัดไม่ไหวก็จ้างคนเดี๋ยวบ้า เพราะหันแล้วเราก็ได้
ครับการจัดการเนาะ
อันนี้หญ้าเด็ดมีเปีย
เพิ่นก็เลยต้องปลูกหั่นปลูกนี่เสริมไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
หยุดบ่ได้ครับ
อันนี้เขียวเสวยเหรอ
ครับ
ก็ได้2 ปีมันจะเป็นหน่วย
ครับนี่ครับเจ้าเขียวเสวยครับ สวยงามครับ พี่น้อง
หญ้าเนปีอันนั้นหญ้าบาท เอิ้นขอเจ้ามาเอา
ครับ
ว่าได้ปลูกอันนั้น
ต้น ต้นน้อยหน่าครับ
อันนี้ทำ ปลูกเมื่อเดือนกรกฎา
ครับ
ปีที่แล้ว
ครับ
อันนี้มันได้แยกเดือนละกรกฎาฮอดปีใหม่มันก็ แยกเดือนละกรกฎาก็เดือน7เนาะถึงปีใหม่ก็ประมาณ6 เดือน
แล้วต้นอย่างครับนี่
มักเทาะมักกะท้อน
อ๋อ เห็นกระท้อนเนาะ
ต้นกระท้อนห่อ
ต้องบ้านเรา
ก็ปักต้องบ้านห่อเหรอ ปุยฝ้ายเด้อหวานหวานเนื้อนี่
ครับ
เนื้อฟูปีนี้บ่ค่อยดกปานใดบ่รู้ไม่ได้ปีกายนี่ดก
ครับ
เนี่ยแพง ไม่ค่อยแพง โซนนี้เป็น ต้นมะพร้าวครับต้นมะเขียบสม ไปนั่นกันค่ะกันก็โซนนั่น
ครับ
โซนนี้ก็ค่ะ อันนี้เป็นหน่วยแล้วรุ่นนี้ที่กลายเป็นหน่วยหลายแล้ว
ครับ
หน่วย
ปลูกเขียบนี้ ก็ได้เกิด เขียบ
ว่าถึงว่าที่มีรายได้สร้างรายได้นะหมอคะ
ครับ
ถ้ามันเป็นหน่วยก็มีรายได้หันแหล้วโลละ50 บาทโลเอาไปขายโล50
อืม
บาทหัน เขาก็ซื้อดีอยู่ได้ละเพราะว่ามันเป็น
ครับ
มะเขียบบ้านเฮาหันนะ
ครับ
เล่หน่วยมันกำลังตะเปาะ
ครับ นี่ครับบ่ต้องไป ปลูกอันพืชที่มัน ดูแลยากๆครับ
ปลูกทุเรียนหันตายเบิด
เขียบนี่ ครับ
ปลูกทุเรียน 3 ต้น
สร้างรายได้อยู่
ทุเรียนเนี่ยมันเฮาต้อง มีความรู้อีหลีแล้วก็ใส่ใจคักๆแล้วอันนี้หันกำลังเฮาบ่ถึง
ครับ แล้วผมไปทราบมากับพี่น้องคนทำ YouTube นำกันนะครับ
ค่ะ
อันเวลาหน้าลมหน้าฝนแบบนี้ก็หล่น
อันใดคะ
ทุเรียนครับ
โอ้พายุเขาก็ล่นทิ่มบ่คะ
ครับ คือจั่งลมมาแรงๆจั่งซี้ก็เรียบร้อยครับ
โอ้ลูกน้อยมันนี่เนาะ
ครับ
มันดูแลยากเจ้าว่าแต่ว่าก็อยากได้อยู่ซื้อมา2 รอบแล้วก็ปลูกบ่ได้ผล ตายทิ่มหมดก็เลย อันใดปลูกได้ก็ตัวนั้นละลงแต่ดอกนี้มันเขียบมันกำลังออกหน่วย
ครับ อืม
โซนนี่มันกำลังออกโซนนี่จะปลูกก้อนหมู่ กำลังติดหน่วย
กำลังติดหน่วยครับ
ใช้ชีวภาพล้วนๆ
ครับ
ไร้เคมี
ใช้เคมีครับ
ไร้จริงๆเลยล่ะไม่มีเคมี
ดินเพิ่นก็ดูแลได้ เพิ่นความเอาใจใส่เพิ่นสูงครับ การจัดการ
เป็นดอกแครตัวนั้น ปกติได้เก็บขายเมื่อนี่หันก็ได้เก็บขาย
เอาจั่งใดครับไถหรือจั่งใดนี่ครับนี่
อะไรคะ
ดินนี่คือฟุยดีนะครับ
ไถเนี่ยค่ะมีรถไถน้อย
อ๋อ
เขาจะเอิ้นรถอย่างรถตีแผงรถพ่วนดินตีแผงตัวนี้น้อยก็คล้ายๆเรื่องเครื่องตัดหญ้า
เออ อัน ส่วนผมสนใจนะครับ อยู่ไสครับ
รถมันบอก
ครับ
ก็บ่ได้เอามาแล้วบ่ได้ไถ
<laughs>
ก็อยู่เฮือนพุ่น
ครับ
เดี๋ยวบักเขียบฝรั่งได้
ซื้อมาราคาเท่าไหร่ครับรถ
38,000ค่ะ
38,000
มันกำลัง เป็นหน่วยก็แค่
ครับ
เป็นหน่วยหลายต้น
ยี่ห้อหยังครับรถนี่
ฮิโนต้า
โตโยต้าเนาะ
ค่ะ
อืม
ฮิโนต้า เพื่อนขึ้นกันนั่นก็ เดี๋ยวที่เรา ที่จริงแฟนเราคนปลูกแล้วเราว่ามันอายุยังหน่อยปีแล้วบ่อยากให้มันเป็นปานใด มันเพิ่นเล่าว่ามันอันนั้น มันต้นมันสิแค่แขนอยากให้มันอีกได้จัก2-3 ปีจะให้มันติดนะแต่มันทางติด
ครับ
ที่กายก็ได้ต้นละ4-5 หน่วย
ครับ
ไปกินหน่วยมันอ่ะ
อืม
เดี๋ยว เริ่มออกดอกเริ่มออกผลละ โอ้ต้นนี้เป็นหลายก็ นี่ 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 ตามแนว
ครับ ดูต้นเขียบครับ นี่แหละครับ สร้างรายได้ให้สวนนี้ต่อไป พืชที่กำลังจะเริ่มสร้างรายได้ บักเขียบนี่บ่มีฤดูกาลเด้เนาะ นะ
มันก็เป็น ตามฤดูกาลมันออกนอกฤดูมันก็บ่เท่าใดดอก
อืม
มันออกอยู่นอกฤดูน่ะ
ครับ
แต่ว่ามันก็บ่เท่าใด อันนี้ปลูกอายุ <laughs> ฟักทอง
ฟักทองครับ
ค่ะ นี่แหละแต่เก่าปลูกดาวเรืองโซนเท่านี้น่ะคือเราปลูกซ้ำบ่อยๆแล้วมันก็เกิดเชื้อรา
เปลี่ย นที่
ค่ะดินมันก็
ย้าย
เปลี่ยนไปแล้วก็
แล้วก็วนเวียน
ค่ะก็เลยไปปลูก
ครับปลูกผสม
เลยเอาบักเขียบมาปลูก
ครับ
ปรับปรุงดินไปในตัว
ครับ
ไม่ใช่ลงถั่วนะ
ครับ แล้วน่าก็ลงถั่ว
ค่ะ
บ้านนาแกเขาจะปลูกเป็นกลุ่มครับยัง
อ๋อค่ะ
เป็นปลูกเป็นกลุ่ม
ค่ะ
ไอ้กิโลละ25 บาท
อันใดคะ
ถั่วครับ
ถั่ว เขาขายย่อยเขาเจ้าก็ขาย30เนาะ
ครับ
ขายส่งสหาทั่วราคาดีอยู่ ได้โอเคอยู่
สวยงามครับสวน การจัดการได้ พื้นที่6 ไร่ครับ
6 ไร่
สร้างมูลค่าครับ แต่ก่อนเป็นทุ่งนาบ่ครับ
เป็นป่าหกหก
เป็นป่ารกๆครับแต่ก่อน
เป็นป่าหกหก
ครับ
ป่าหกแบบนี้นี่ เป็นป่าหกแบบตัวสิค่ะ
ครับ
แล้วก็มาบุกเบิก
โอเค